สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ มาเล่น Pick a Card กันต่อเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามนะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รวมถึงเพื่อนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็หงตอบช้าหน่อยนะคะ ให้อภัยกันนะ เพราะว่าก็พยายาม ทยอยทยอยทำให้นะคะ แบบไม่รีบร้อนนะ เพราะว่าอยากทำให้มันดีนะคะ ก็วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันต่อนะคะว่าวันนี้หัวข้อที่เราจะเล่นกันนะคะ คือความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะ ความสัมพันธ์ที่ทุกๆคนมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ไม่นานนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสนะคะ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์ไม่ตรงก็สามารถไปดูกองข้างๆได้นะคะ ก็มาทำสมาธิกันเหมือนเดิมนะคะ 3 วินาที ใครไม่พอก็สามารถไปกด pause ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ลืมอีกแล้วนะคะ ก็หลังไพ่นะคะ อันนี้นะคะ สีเหลืองกองแรก กองที่2จะเป็น รูปกงล้ออันนี้ แล้วก็กองที่3นะคะ จะเป็นสีเขียว ก็ทำสมาธินะคะ ทำสมาธิ 3 วินาทีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ กองที่3เลยนะ กองที่ 1ค่ะ กองที่1 ทำตอนเช้านะคะ นิดนึงนิดนึงนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่กองนี้ก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่กองนี้ก่อนนะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์หรือความรักของคุณนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป นะ ผมขอเปิดไพ่10ใบนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป โอ้ มีไพ่นะคะ 8 ดาบ ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ The Strength นะคะ Three of Wands แล้วก็ Page of Swords ไพ่ Death The Emperor Ace of Swords ไพ่ The World นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เห็น The World แล้วก็ ค่อนข้างอุ่นใจหน่อยนะคะ 5 เหรียญนะคะ อ้าว โอเคนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณสองคนนะอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันอาจจะต่างคนต่างอยู่ตอนนี้เนี่ย เหมือนโดนจำกัดสถานที่ไม่ให้ไปไหนเนี่ยนะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ โรคระบาดอะไรต่างๆเข้ามาเห็นไหมคะ มันทำให้คุณเนี่ย แต่ละคนเนี่ยแบบไม่รู้จะทำยังไงกันเลยทีเดียวนะ อาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ค่อยจะพัฒนาสักเท่าไหร่นะคะ คุณสองคนเนี่ยก็เหมือนไกลกันนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีความที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลิกนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างนิ่งนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้ นะ ที่แบบว่าที่นิ่งไปเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไม่รักหรือว่าไม่ได้มีความสนใจนะ แต่ว่าที่นิ่งไปเนี่ยก็เพราะว่ามันมีปัญหาหรือว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่ใช้เหตุผลแล้วก็คิดไปใน ใช้เขาเรียกว่าใช้ ลอจิกนะ ใช้เหตุผลนะคะเข้ามาด้วย มันก็เลยทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ เขาก็อาจจะนิ่งนะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ หงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดเมื่อไหร่จะได้เจอกัน เมื่อไหร่จะได้แบบ สมหวังสักทีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเรียกร้องนะคะ เรียกร้องหรือว่าเมื่อไหร่จะได้เจออะไรอย่างเงี้ย คืออยากที่จะได้มีความสัมพันธ์กันน่ะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังแบบทำอะไรไม่ได้มากเนี่ย เห็นไหม มันอยู่ไกลๆนะคะ อาจจะอยู่กันคนละภาคคนละจังหวัดนะ อาจจะอยู่กันคนละที่นะคะ อันนี้ดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนนะ ยังเดทกันอยู่ ยังคบกันอยู่นะคะ ตอนนี้สองคนนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความอดทนนะ ต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย นะ ที่จะไปให้ถึงแบบ เขาเรียกว่ามันยังมีความรักกันอยู่นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เพียงแต่ว่า อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะอยู่กันคนละที่ แล้วก็อยากที่จะเจอกัน แต่ว่ามันก็ยังเจอกันไม่ได้นะ แต่มีความอยากเริ่มต้นนะคะ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นะ ยังอยากไปต่อนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมองว่า หนึ่งก็คืออาจจะคุณเองอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ต่างประเทศนะเพราะว่ามันมีไพ่ The Emperor หรือคนที่เดทด้วยหรือคนที่มีความสัมพันธ์ด้วยเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นคนมีเหตุมีผลนะแต่ว่ามองว่าในความสัมพันธ์นี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์หรือมันจะเป็นยังไงต่อนะคะคุณมีแนวโน้มจะได้สมหวังกันนะเนี่ยนะคะ เนี่ยมีแนวโน้มจะได้สมหวังกันจะได้ความรักจะมีความมั่นคงนะแต่ว่าอย่าท้อก่อนนะคะเพราะว่าไพ่ Ace of Swords ตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทรหดอดทนแล้วก็อุปสรรคเยอะนะบางครั้งอาจจะทำให้ถึงขั้นแบบท้อหรือว่าทิ้งไปเลยก็ได้นะแต่ถ้าคุณอดทนนะคะมีไพ่ The Strength ตรงนี้นะถ้าคุณอดทนนะคุณจะได้ไปต่อนะไปต่อแต่ว่ามันแบบมันเหมือนกับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้เลยนะคะบางคนก็ถอดใจไปก็มีนะแต่ถ้าคุณไปต่อคุณโอเคหรือว่ามีความอดทนมีความแบบ อึดน่ะในความสัมพันธ์น่ะนะคุณจะได้ไปต่อเพราะว่าเร็วๆนี้ต่อไปเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโอเคตอนนี้คุณอาจจะทุกข์มากนะทุกข์จากการไม่ได้เจอกันทุกข์จากการเหมือนกับว่าอยู่กันคนละโลกหรือว่าคงไม่ได้เจอกันแล้วอะไรประมาณนั้นเลยเนี่ยแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่แบบเหงาๆหรือรู้สึกว่าเหมือนโดนทิ้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง รอคอยนิดนึงนะคะอดทนนะอดทนเท่านั้นนะคะนะแล้วมันก็จะไปถึงที่ที่ ประสบความสำเร็จหรือว่าความสัมพันธ์มันจะ มีความมั่นคงนะคะถ้าไพ่ Emperor ขึ้นมากับ The World ตรงนี้เนี่ยแล้วยังมีไพ่ Ace of Swords ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงว่า ได้ลงตัวกันได้ลงเอยกันเพียงแต่ว่า อุปสรรคเยอะมากคุณจะต้องฝ่าฟันนะคะกว่าจะถึงจุดนั้นแทบจะ ถอดใจกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยหงมองเห็นมีราศีเมษนะราศีสิงห์นะคะราศีพิจิก มีพิจิกเมษสิงห์นะคะที่เกิดวันเสาร์นะคะพิจิกเมษสิงห์ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจจะแรงหน่อยนะคะที่อาจจะเห็นชัดหน่อยนะคะในความสัมพันธ์นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะนะความสัมพันธ์ต่อไปของคุณเนี่ยจะได้ลงเอยจะได้มีความสุขนะคะจะได้เจอกันเพราะฉะนั้นอดทนนะคะท่องเอาไว้เลยนะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปกันนะคะ กองต่อไปนะคะ กองนี้ หงวางไว้ข้างๆดีกว่า เดี๋ยวลืมนะคะ กองต่อไปก็คือกองนี้นะคะ ส่งใจมาด้วยนะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหน สถานะแบบไหน จะเป็นอย่างไร มาดูซิว่า energy ของคุณนะคะ จะตรงไหมนะ ถ้าไม่ตรงไปดูกองข้างๆก่อนนะคะ มาดูกันนะ มีไพ่ The Lovers นะคะ The Emperor โอ้โห 10 เหรียญนะคะ 5 เหรียญ 3 คทา โอ้ มีแต่คนอยู่ไกลกันนะ Energy ของไพ่นี่มีแต่คนที่แบบว่าเหมือนกับสถานะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ บางคนก็คุยกันแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงเอยนะ ขออีก5ใบนะคะ 4 เหรียญ เอ้ย 4 ถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งการรอคอยอะ ไพ่1เหรียญนะคะ Ace of Pentacles ไพ่ Princess of Pentacles ก็คือ Page of เหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ มีทั้งเด็กถือเหรียญทั้ง1เหรียญนะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ แล้วก็ขออีกใบหนึ่ง 4 เหรียญ โอ้ มีแต่ไพ่เหรียญขึ้นนะ ใช้เวลานานหน่อยนะ สถานการณ์ของคนกองนี้นะคะ เหมือนกับคุณสองคนนะ คล้ายๆพลังงานเหมือนกองแรกนะคะ ก็คืออาจจะอยู่ไกลกันนะ ตอนนี้ต่างคนอาจจะได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะ แต่ว่าหงมองว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ย ระหว่างคุณสองคนนะคะ ที่เลือกกองนี้เนี่ย มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาข้องเกี่ยวนะ มันเหมือนกับว่าคนรอบตัวของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กับความสัมพันธ์ของคุณนะ เหมือนมีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจนะคะ ที่เขาแบบอาจจะไม่ห้ามคุณหรือว่าไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันขึ้นเป็น The Lovers แล้วก็ไพ่3คทานะคะ แล้วก็มีไพ่5เหรียญตรงนี้เนี่ย ดูเหมือนคุณเซ็งๆนะ คุณเบื่อนะคะ เหงานะ ด้วยความสัมพันธ์เนี่ยคุณชอบกับคนคนนี้มากเลย รู้สึกดีกับเขามากนะคะ แต่ว่าครอบครัวของคุณไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าคิดว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะไม่จริงใจกับคุณ เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า มี lovers หรือว่า ดูแล้วไม่เหมาะสมกับคุณนะมันอาจจะด้วย ความห่างไกลด้วยการที่เขาอาจจะมีใครหรือเปล่าที่คนในครอบครัวของคุณหรือคนที่มีอำนาจในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะมันมี The Emperor ที่คุณเกรงใจหรือคุณอยู่ในอำนาจอยู่ในการปกครองของเขาเนี่ยเขาไม่ชอบนะคะเขาไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเซ็งนะคะคุณเบื่อนะเนี่ยคนในครอบครัวนะคะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเหมือนเขาไม่ค่อยเห็นด้วยถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะอาจจะเป็นฝั่งของคนรักของคุณก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นสลับกันได้อาจจะเป็นฝั่งนั้นก็ได้ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับความรักนะที่เขามาคบกับคุณนะคะแล้วแนวโน้มจะเป็นอย่างไรล่ะนะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรก็ หงมองว่ามันอาจจะมีการเริ่มต้นคือยังไงเนี่ยคุณสองคนเนี่ยจะได้คบกันนะคะเนี่ย คุณสองคนเนี่ยต่างคนก็ต่างมีความรักให้กันนะเพียงแต่ว่า มีทั้ง Page of เด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยนะคะมันยังมีความอยากที่จะเริ่มต้นอยากจะไปต่อแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนคุณอาจจะต้องรอคอยเห็นไหมคะฝั่งเขาก็ต้องรอคอยเนื่องจากว่าอาจจะเปิดตัวไม่ได้นะแอบคุยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ บอกให้ใครรู้ไม่ค่อยได้อะต้องเก็บเอาไว้นะเก็บคุณเอาไว้คบกันเองอีกฝ่ายหนึ่งก็ความรู้สึกของคุณก็เบื่อนะคะต้องมีแต่การรอคอยไม่ได้เจอกันสักทีหรือว่าจะติดต่อกันมาก็ช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอะไรมันมีเหตุอะไรอยู่ภายใต้ความช้านั้นนะก็เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องจากครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของคุณเร็วๆนี้คุณจะได้ข่าวจากเขานะคะจะมีการติดต่อหากันนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือยังมีความที่จะต้องเริ่มต้นกันยังต้องเจอกันยังต้องคบกันอีกอยู่ดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีความ อุปสรรคในเรื่องของปัญหาของคนที่เขาไม่ชอบให้คุณคบกันนะแต่ความรักของคุณมันก็จะยังดำเนินต่อไปนะคะยังดำเนินต่อไปแต่ว่ามันเป็นไพ่ธาตุดินนะเพราะฉะนั้นนะคะมันอาจจะ ดำเนินไปอย่างช้าๆนะคะบางคนก็อาจจะตีโพยตีพายนะว่ามันคงไม่ได้คบกันแล้วมันคงไม่ได้เจอกันแล้วนะคะแต่เชื่อหงนะคะ หงก็อายุเยอะแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะก็นะบางครั้งอะไรที่มันดูแล้วเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้นะคะเชื่อนะเพราะว่าหงเห็นมาเยอะแล้วบางคนเนี่ยนะคบกันแบบเลิกกันไปอีก8ปีได้กลับมาแต่งงานกันนะแต่ของสถานการณ์ของคุณมันอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าอย่าใจร้อนนะคะไพ่ธาตุดินเนี่ยมันค่อนข้างช้านะเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะเด็กถือถ้วยตรงนี้แต่มันเป็นความรักที่มันยังเพิ่งอยู่ใน stage ที่เริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง อดทนเหมือนกันนะเหมือนกองแรกนะคะมันยังมีการที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกๆคนตอนนี้พลังงานมันเหมือนค่อนข้างช้าแล้วมีการอดทนมีการรอคอยกันนะคะเนี่ยไพ่มันแบบเห็นไหมรอคอยกันอะนะคะต่างคนต่างรอนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ในกองนี้เนี่ยเห็นพลังงานของชาวราศีเมษชาวราศีเมถุนนะคะ มีเมษมีเมถุนนะคะขออีกราศีหนึ่งนะ มีเมษมีเมถุนแล้วก็มีกรกฎนะคะเนี่ยเขาอยาก จะเดินทางหากันนะแต่ว่าอาจจะต้องเนี่ยมีใครบางคนที่ควบคุมอยู่นะคะเนี่ยเขาอยากที่จะเดินทางหาคุณนะอยากเดินทางหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็รอนิดนึงนะมีเมษนะคะมีเมถุนแล้วก็กรกฎนะที่อาจจะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะกองต่อไปกันนะคะ อ้าวกองที่3นะคะเป็นไพ่อันนี้ นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะ มาดูกันนะคะ ว่า ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้จะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้ จะเป็นยังไงต่อไป มี ไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่9ดาบ กองนี้ค่อนข้างที่จะ รุนแรงหน่อยนะ7เหรียญนะคะ คิงถือคทา แล้วก็3คทาโอ้พลังงานนะอยู่ห่างกันอีกแล้วนะคะกองนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นพลังงานของคนที่ยังคบกันแบบยังไม่ค่อยชัดเจนนะยังมีความหึงหวงนะคะยังมีความคิดมากวิตกกังวลนะคะ อาจจะมีการหึงหวงกันหรือว่าอาจจะมีการห่างกันนะ ไม่ได้เจอกันนะคะ ขอดูนิดนึงนะ2ถ้วยนะคะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ3ดาบนะคะ9เหรียญ The Sun นะคะ The Sun มาแล้ว โอ้ ดีมากเลย นะคะ ไม่ค่อยเห็นไพ่ The Sun กองนี้ แล้วก็มี The Moon ด้วยนะคะ มี The Moon นะ โอเคนะคะ เข้าใจแล้วนะ โอเค ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ถ้ารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเดินจากคุณไปแล้วนะ คุณคิดมากอ่ะ คุณคิดไปเองนะคะ เขายังไม่ได้ไปไหนเลย เขายังอยู่กับคุณนะคะ ใจของเขาเนี่ยยังอยู่กับคุณเลยนะ คุณดูไพ่ของคุณน่ะ มี5ถ้วยนะคะ มี The Moon มี9ดาบอ่ะ คุณคิดมากนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาอะที่แบบวิตกกังวลนะ คือจินตนาการล่วงหน้าไปแล้วอะ คือคิดเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าโอ้โหชีวิตฉันกับคนนี้คงแบบไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้เลยนะ เนี่ยมันมีการรอคอยกันอยู่นะคะ เนี่ย นะ มันมีการรอคอย มันมีการนิ่ง เพราะว่าคุณสองคนมันอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันน่ะ เนี่ยมี9เหรียญ3เหรียญ เอ้ย 9เหรียญ 3คทา แล้วก็9ดาบเนี่ยคิดมาก เพราะว่าอยู่ไกลกันนะ มี The Moon ด้วย โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ใคร ไม่รู้ฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ คนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีฐานะหรือว่าเป็นค่อนข้างแบบ มีฐานะมั่นคงแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ เป็นคนที่แบบว่ามีคนเป็นมีกิจกรรมเยอะอ่ะ เขาเป็นคนทำงานนะคะ ตอนนี้ที่เขาอาจจะไม่ได้คุยหรือเงียบกับคุณไปเนี่ย เขาอาจจะไปทำงานนะ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ โอ้ มี activity เยอะ มี hobby เยอะนะคะ งานอดิเรกเยอะ มีอะไรแผนการในหัวเขาเยอะแยะมากมายนะ แต่ในนั้นก็มีคุณนะ เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย คุณสองคนก็จะได้กลับมาเจอกันนะคะ 2ถ้วยกับ The Sun ตรงนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร จะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาคบกันน่ะนะ เพราะว่าถ้า The Sun มาแล้ว The Moon ก็ต้องหลบไปนะคะ ความมืดมนอะไรก็ต้องแบบถอยออกนะคะ แล้วก็คิดมากก็อย่าไปคิดมากนะคะ มันไม่ได้มีอะไรเลยอะ เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความห่างไกล ความวิตกกังวล หรือว่าคิดในแง่ลบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่สรุปมันออกมาค่อนข้างดีนะคะ เขาเนี่ยมองคุณแล้วหรือว่าเลือกคุณแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม ถือมงกุฎเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอเขามั่นใจเขาสบายใจแล้ว เขาก็เลยไม่ได้คิดไงคะ เข้าใจไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าโอเคเราคนนี้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังแล้วว่าเขาจะรักเราไหมหรืออะไร ก็คือฉันเลือกคนนี้แล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดอะไร มันก็เลยรู้สึกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมเงียบไป ไม่รักแล้ว ไม่ชอบแล้วหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะ เขาเลือกคุณแล้ว เขาก็เลยไปทำงานหรือไปทำอะไร ที่เขาคิดว่ามันลงตัวแล้วเนี่ย The Sun ตรงนี้มาเนี่ยหงมองว่ายังไงอ่ะคุณสองคนก็จะได้คบกันนะคะไม่ว่าจะต้องรอคอยกันอีกเมื่อไหร่ก็ตามนะก็จะได้คบกันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะความสัมพันธ์นะคะมันเป็นไปในลักษณะที่ค่อนข้างโอเคนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในนี้หงเห็นมีราศีมีนนะคะมีนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวขอดูอีก2ราศีนะคะ โอ้คิดมากจริงๆนะคนกองนี้นะไปสวดมนต์นะคะสวดมนต์เยอะๆ เนี่ยราศีกุมนะคะมีกุมมีมีนนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะเนี่ยคิดมากแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันในประมาณนี้เลยนะคะราศีกุมราศีมีนแล้วก็ราศี อะไรกุมมีนแล้วก็ตุลนะคะตุลนะโอเคที่เกิดวันอาทิตย์นะคะThe Sun ก็คือวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคนเลยนะขอให้ความรักสมหวังได้เจอกันเร็วๆวันนะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ